สวัสดีค่ะ ดูสีของดอก Zucchini สิ สีสวยสวย แต่มันขม มันขมมากค่ะ โอ๊ยตกใจเลย เนี่ยค่ะ คนมายืนพูดโทรศัพท์เขาจูงหมา มายืนพูดโทรศัพท์โอ้สวย สีเหลืองสวย เนี่ย อันนี้เป็นดอกผู้หมดเลย ไม่มีลูกนะคะ ดอกผู้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นติดกับก้านแบบเนี้ย ถ้าดอกตัวเมีย โหที่ดูไม่มีดอกเมียเลยอ้อมีค่ะ มีอยู่ตรงนั้น มองไม่ ให้ดูไม่ได้เลยอยู่ไกลมาก นี่ก็ดอกผู้เนี่ยค่ะโหสีสด ยังเป็นดอกผู้อยู่ เป็นดอกผู้ นี่ถ้าดอกเมียค่ะ จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย นั่นนะคะ มันจะมีลูกอยู่ตรงก้านดอก มันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ นั่นคือดอกเมียโหสองดอกเลยไหนดูทางนี้สิ อันนี้ดอกผู้ เนี่ยค่ะ อันนี้ดอกผู้ นี่ ดอกผู้มันจะไม่มีกระเปาะอยู่ตรงนี้อุ้ยสีสวย นั่นน่ะ กอนี้มีอยู่สองลูก อันนี้ก็ดอกผู้ทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะ ไม่มีดอกเมียเลย อ๋อ นั่นนะ อันนั้นน่ะ นั่นนะคะดอกเมีย ดอกตัวเมีย นี่อันนี้นะ <laughs> ตอนอยู่ต่างเมืองอ่ะ เคยปลูกกอมันจะใหญ่มากค่ะ พออากาศเย็นลงใบมันจะเป็นสีขาวแบบเนี้ย ช่อแล้วเห็นไหมเนี่ย มะเขือเทศ เริ่มออกช่อแล้ว โอ้มาดู เนี่ยเขาไม่ถอนเนี่ยค่ะ เนี่ยออกดอกอย่าเพิ่งมาหักทิ้งนะ เป็นดอกของ <laughs> radish <laughs> นั่นนะคะ ไม่ได้ผล โอ้โห celery โตไวจังเลย celery โตไวมาก นี่เป็นผักโขมแดงค่ะกินได้นะ โตเร็วมาก งามด้วย เคยมีเพื่อนคนเยอรมัน แต่อยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองนี้ค่ะอยู่ต่างเมือง เขาปลูก celery พันยักษ์โหดูมีคนหัก เขาปลูกพันยักษ์ค่ะ สูงท่วมหัวเลยใบใหญ่มาก นี่น่าจะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่ค่ะ นี่อันนี้เกิดเองนะ Indian Tobacco ส่วนอันนี้เป็น basil ฝรั่ง แม่วันนี้ดาวเรืองโตแล้ว ผักชีนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะ ทุกมีอยู่ปีก่อนค่ะ ผักชีเยอะมาก อันนี้ผักชีลาว นี่ผักชีหอม นี่ผักชีลาว เห็นไหมเนี่ย ออกลูกแล้ว ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโรเมนไหม เนี่ยค่ะ มันไม่ห่อ อาจจะเป็นโรเมนแต่ว่าปลูกไม่ได้ผลไงคะ มันไม่ห่อโห ผักชีลาว มันไม่ห่อ ถ้าโรเมนมันจะห่อ ยาวๆ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆนะคะ รบกวนฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยค่ะ ให้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ